Face in your face.
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเนทออโต้นะครับ วันนี้มีรถ HONDA Accord นะครับ รถปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยนะครับ คันนี้เป็นรถ อ่า turn เข้ามานะครับ เป็นรถ turn เข้ามานะ ลูกค้านำรถคันนี้มา turn นะครับ กับ Toyota Camry ไว้นะครับ คันนี้คือ HONDA Accord Gen แปด นะครับ เป็นตัว สองจุดศูนย์ อี แอล นะครับ เลขไมล์แสนเก้านะครับ ตัวรถสีเทาดำเดิมๆ สวยๆ แบบนี้นะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับ คันนี้เลขไมล์แสนเก้านะ ราคาเสนอขาย สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคา สองเก้าเก้า เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ เป็นตัว อี แอล นะครับ รถเดิมๆนะครับ รถบ้านๆแบบนี้นะครับ ถ้าใครต้องการนะ รถแบบประวัติเข้าศูนย์ตลอดนะครับ แล้วเป็นรถบ้านนะครับ ติดต่อเลยคันนี้คุ้มแน่นอนนะ ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขับยังไงก็คุ้มนะครับสำหรับตัวนี้นะ ตัวรถมีลักษณะ body ที่ใหญ่นะ โครงสร้างที่ใหญ่มากนะครับ แล้วเราการันตีเนาะ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับ ถึงเป็นรถ turn นะครับ เราก็ต้องตรวจนะ ตรวจประวัติตรวจสอบอย่างดีนะครับ ก่อนนำมารีวิว แล้วก็นำมาส่งมอบให้ลูกค้าท่านต่อไปนะครับ นี่ไฟหน้าเปลี่ยนใหม่นะนี่ Xenon อาร์ เอ นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์เลนฟ้านะครับ สว่างนะครับ ไฟสูงเป็นหลอดไส้นะครับ ไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้ ไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะครับ ไฟตัดหมอกเดี๋ยวเบิกใหม่นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะ ตอนนี้ตัวรถปรับสภาพนอกในนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก่อนส่งมอบนะครับ ก็น่าจะต้องมีเปลี่ยนไฟหน้าคู่หนึ่งนะครับ ไฟตัดหมอกตรงนี้นะ ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าราคาประหยัดสุดๆนะ ราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าจะได้รถเป็น HONDA Accord นะครับ เป็นรถไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ สีสวยๆนะ สีเทาดำแบบนี้นะครับ นะ ยางนี่เพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ บี เอฟ Goodrich นะ ล้อแม็กเดี๋ยวเราเก็บงานให้นะครับ ตัวนี้เป็นดิสสี่ล้อนะครับ โห เส้นสันขอบประตูนี่สวยมากเลยนะสำหรับคันนี้นะครับ ใครที่อยากได้เนาะตัวรถ Accord นะครับ เรามีตั้งแต่ Gen แปด Gen เก้า Gen สิบ สองคันนะ Gen สิบ มีสีขาวและสีเทาดำอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็ Gen เก้า อีกคันหนึ่งนะครับ ที่เคยรีวิวไปแล้วนะ ก็ต้องบอกว่าลูกค้าเป็นการตอบรับที่ดีนะ ลูกค้าโทรเข้ามาเยอะเลยสำหรับตัว Gen เก้า นะครับ ก็ลองเข้ามาชมรถกันนะครับ มาทดลองขับขี่กันได้เลยนะครับ ตัวนี้กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับ มือเปิดโครเมียมนะครับ ดูเส้นขอบประตูนะนะครับ ตรงเป๊ะนะ ตั้งแต่แก้มประตูหน้าประตูข้างนะครับ เพราะฉะนั้นการันตีได้เลยคันนี้เดิมๆบางๆนะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับ เป็นรถ segment ผู้บริหารเลยแต่ขายในราคา สองแสนเก้า หมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ซื้อเงินสดไม่มี แวต นะครับ เป็นรถ turn เข้ามาเนาะเราก็แจ้งตรงๆนะครับ สองเก้าเก้า จบเลยคันนี้นะครับ เป็น สองจุดศูนย์ อี แอล นะครับ เป็นตัวท็อปของเครื่องยนต์ สองพัน นะครับ เซ็นเซอร์ด้านท้าย สี่ จุดนะครับ โลโก้ Accord โลโก้ iVTEC อยู่ครบนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ระบบทำงาน iVTEC ปลายท่อออกขวา Diffuser อยู่ด้านล่างนะครับ รถสวยมากกระจกบานหลังมีไล่ฝ้านะครับ เดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าเปิดจากตรงนี้ได้ไหมเดี๋ยวต้องไปดึงข้างหน้านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องดูโครงสร้างนะ ฝาทงฝาท้ายนะครับ แล้วก็ขอบประตูนะครับ ขอบกระจกทุกอย่างเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ เนี่ยให้ดูรอบคันก่อนเลยว่า รถเดิมๆนะครับ สวยเนียนแบบนี้นะ เดี๋ยวผมดูฝาท้ายก่อนนะครับอ่าผมกดจากรีโมทก็ได้อ่ะนี่จะได้ดูกันนะครับ จะได้ตัดสินใจกันได้เลยสำหรับคันนี้คือ HONDA Accord นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าถึงตัวรถอาจจะเป็นปี ศูนย์แปดศูนย์เก้า นะครับ แต่ดูความเดิมนะนะครับสติ๊กกงสติ๊กเกอร์นะครับ เดิมๆนี่คมๆนะครับ เป็นองค์เม็ดอาร์คนะ เส้นสันชัดเจนนะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ ดูเลยนะ รอยเม็ดอาร์คนะครับ เป็นจุดๆเนียนๆแบบนี้นะครับ ซีลทางมะพร้าวเดิมหมดเลยนะครับ ดูสีดิโอ้โหอย่างสวยนะครับ ผมบอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับสำหรับ HONDA Accord ตัวนี้นะครับ เป็นรถลูกค้าเอามา turn นะครับ จริงๆ ลูกค้าเป็นเอ่อเป็นคนรู้จักกันด้วยแหละนะครับ เอามา turn นะครับ รถก็ต้องบอกว่าดูแลอย่างดีนะหัวน็อตไม่มีขยับนะครับ ลูกค้าเป็นคนรู้จักกันนะ ก็อยากจะเปลี่ยนรถเป็นรถแบบหรูๆเหมือนกันก็เลยเอา Accord คันนี้นะมาเปลี่ยนเป็น Toyota Camry ไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราการันตีโครงสร้างเลยนะครับ ตัวนี้ก็ยังได้รับประกันเครื่องเกียร์ให้อยู่นะครับ เราให้อีกหนึ่งปีนะครับ ดูล้อแม็กเป็นยางอะไหล่นะ โครงสร้างเม็ดอาร์คซ้ายขวาเดิมหมดเลยนะครับ รถสวยๆเนียนๆแบบนี้นะ ถ้าใครที่กำลังตัดสินใจและอยากได้รถแบบรถไซส์ใหญ่นะ เอ็กซ์ แอล นะครับ แต่ว่าราคาประหยัดนะ ลองดูคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ก็ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แต่ต้องเป็นจัดไฟแนนซ์กับกรุงศรีเท่านั้นเนาะนะครับ เพราะว่ารถปี ศูนย์แปดศูนย์เก้า นะครับ ราคา สองเก้าเก้า ก็บอกก่อนเลยว่ายอดจัดไฟแนนซ์ได้เต็มแน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้ติดแบ็คลิสต์หรืออะไรเนาะนะครับ ลูกค้าที่มีเครดิตก็สบายๆอยู่แล้วนะครับ ตามสไตล์เลยในการจัดไฟแนนซ์นะครับ เดี๋ยวมาดูนะภายในแล้วก็ตัวโครงสร้างประตูกันว่ารถจะเป็นยังไงนะครับ ภายในตัวเบาะคันนี้เป็นสีเบจนะครับ เป็นสีเบจสวยๆ แผงประตูก็เป็นสีเบจตัดสีดำนะ ตรงสีดำเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับ ตรงนี้เป็นหนัง ตรงนี้เป็นหนัง ตรงนี้ก็เป็นหนังนะ มีไฟให้นะ มีที่ล็อกเด็กให้เรียบร้อย ตรงนี้เป็นที่ล็อกเด็กนะครับ นะ เดี๋ยวดูนะเนี่ย โอ้โห อย่างเดิมเลย สติกเกอร์ยังอยู่เลยนะ สติกเกอร์นะ สติกเกอร์ป้ายแดงนะ ดูนะครับนี่เราเพิ่งล้างทำอะไรเสร็จเม็ดอาร์คนะคมสันชัดเจนนะครับแถบสียังอยู่เลยเนี่ยนะมันจะเป็นสองสีอันนี้คือรถเดิมนะครับถ้ารถเคยทำสีนอกในมาแล้วตรงเนี้ยมันจะหายไปนะครับการเคลมสีนอกในไม่ใช่ผิดนะครับไม่ใช่ว่ารถอุบัติเหตุหรือว่ารถโดนชนเลยนะบางทีรถจะหมดประกันชั้นหนึ่งกับศูนย์นะครับลูกค้าส่วนใหญ่นะครับจะนำรถเนี่ยเข้าไปเคลมประกันที่แบบประกันซ่อมห้างนะครับเพราะว่าราคามันสูงแล้วทำสีกับศูนย์นะประวัติมันก็อยู่ที่ศูนย์นะครับอันนี้แจ้งเพื่อเป็นความรู้นะครับเพราะว่าบางท่านไปดึงแล้วมันไม่เจอตัวรอยกระดูกงูรอยเม็ดอาร์คตรงประตู นะครับว่ามันมันมีเม็ดอาร์คอยู่จริงนะครับแต่ว่าสีอาจจะไม่เหมือนนะถ้าตรงส่วนอื่นอ่ะจะเป็นแบบนี้ถ้าตรงส่วนอื่นจะเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ นะครับ มันจะมีจุดเดียวนะที่เป็น two-tone ก็คือช่วงนี้ นะครับไม่ว่าจะเป็น Toyota หรือ Honda ก็จะมีเหมือนกัน นะครับก็จะเป็นแบบนี้บางท่านบางที่มันก็จะมีนิดเดียวนะครับอันนี้ก็แสดงให้เลยว่ารถป้ายแดงทำสีไม่มีแน่นอน นะครับตัวเบาะเป็นสีเบจนะครับเป็นสีเบจใหญ่ๆแบบนี้นะที่นั่งกว้างนะสำหรับ Accord ตัวนี้ นะครับก็ต้องบอกว่า Accord เนี่ยเป็นรถที่ผลิตออกมาแล้วเอาใจใส่เรื่องห้องโดยสารนะครับเวลานั่งเบาะจะสบายนะสบายเลยแล้วก็มีแอร์หลังให้ด้วยสำหรับคันนี้ นะครับประตูหลังไปแล้วนะครับความเดิมท้ายแล้วประตูแล้วเดี๋ยวมาดูประตูหน้า นะครับว่ารถสวยเนียนขนาดไหนนะครับตัวเบาะอันนี้เดี๋ยวเรา อ่าบิวให้ใหม่นะครับเดี๋ยวเราจัดการให้ใหม่นะเพราะว่าตัวนี้รถปรับสภาพด้านนอกนะตัวเบาะเดี๋ยวรอเก็บงานนิดนึงนะครับ นะก่อนส่งมอบเราจัดการให้ทั้งหมดนะครับตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเป็นรุ่น สองจุดศูนย์ อี แอล นะครับ ประตูนะครับเสา A เสา B นะครับเนี่ยเดิมๆแบบนี้ นะครับรถสวยๆใสๆ นะครับเนี่ยเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบหมดนะครับคันนี้คือรถเดิมๆนะครับสำหรับ Honda Accord ด้านข้างตรงนี้อ่าไม่มีชนแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูด้านบน นะครับ กลัวรถตีลังกาใช่ไหมนะครับแกะดูด้านบนได้เลยนะครับรถเดิมแบบนี้นะครับไม่มีตีลังกาแน่นอนนะครับผมบอกเลย เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับสำหรับรถย้อมแมวนะผมแจ้งตามตรงเลยเพราะว่า กฎหมายสคบคุ้มครองนะครับอย่างดีนะซอกประตูนะเนี่ยน็อตเดิมนะเพราะฉะนั้นก็แสดงให้เห็นว่าชิ้นเนี้ยแก้มเนี้ยไม่เคยแกะแสดงว่ารถไม่เคยแตะด้านหน้านะครับดูง่ายๆแบบนี้เลยนะครับพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะครับมี cruise control ให้ด้วยนะครับถึงเป็นปีศูนย์แปดศูนย์เก้ามีระบบ cruise control ให้อย่างดี นะครับมี cruise control นะครับเลขไมล์แสนเก้า นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับว่าเลขไมล์แสนเก้าเลยนะครับ คันนี้นะครับกุญแจก็เป็นดอกพับสองดอกนะเลขไมล์หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันกิโล นะครับ นะนี่มีกล้องมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ มีกล้องอยู่ด้านบนให้ด้วยตัวหนึ่งนะครับกล้องบันทึกหน้าหลัง นะครับ แอร์เป็น แบบแยก Dual Zone ได้นะ ซ้ายขวานะครับ นะเป็นระบบ Air Auto ด้วยนะครับ แล้วก็คันเกียร์ก็เป็นเกียร์ อ่าสี่ speed นะครับ ระบบเครื่องยนต์ i-VTEC นะครับ ซึ่งต้องบอกว่ายังไงก็คุ้มนะครับ เพราะว่า ตัวนี้รถอ่ะมันมี segment ที่ใหญ่ นะครับ แล้วก็ได้แบบ ภายในกว้าง และคันนี้ได้เป็นสีเทาดำด้วย นะครับ ซึ่งยังไงก็ต้องบอกว่าน่าใช้งานมากๆนะครับสำหรับ HONDA Accord Gen แปด ตัวนี้นะครับ โอ้โห ถ้าใครแบบ รู้จักรถรุ่นนี้นะ ผมบอกเลยว่ามันเป็นรถที่ ใช้ดีนะครับ เป็นรถที่ใช้ดี เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรงแป๊บนึงนะครับ เพราะว่าจะได้ดูกันให้จบไปเลยนะครับว่ารถเป็นยังไง รถมีอะไรไหม อะไรอย่างนี้นะครับ รถสวยสุดๆสำหรับคันนี้นะ ตัว HONDA Accord คือเห็นราคาแล้วก็ตกใจนะครับ ว่าว่ามันถูกมากๆนะครับ เพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ คันนี้คือ HONDA Accord นะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ เป็น สองจุดศูนย์ อี แอล นะครับ